ต้องแยก
วันที่14เจ้าสิแยกทางกับลุงบ่
เออ
เศร้าเลย
จะได้จำไงวันเลือกตั้งวันแยกทางของเรา
14 พฤษภา โอ้
ทางไผทางมัน
ทางไปทางมัน
ตัวกับบ้านไผบ้านมัน
เจ้าสิย่างไปบ่
ฮะ
เจ้าสิย่างไปบ่
โอ้มีคนขับรถเหรอเนาะ
บื้ยเดี๋ยวนี้มันมีคนขับรถเลย
เลือกตั้งตรงวันที่ 14เนาะ
โอ้
ธรรมดา 14 นี่เป็นวันแห่งความรักนะ 14 กุมภาพันธ์
อันนี้14พฤษภาคือแยกทางเลย
เอ็ดมินก็มารับในไม่ยังอยู่น่ะ เขากล้องซับล่าผมอยู่ไปไหนหรอ
แอดมิน
อยู่ไปไหน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮะ
อันเด็กเต๋อเด็ก
ตัวส่องม่วนโอม
เต๋อสองมดโอมมา
เดี๋ยวตอนนี้ขอกำลังไปยก
ฮะ
นั่งร้าน
สร้างว่าแท้ อันนี้นี่สลับกันเทย สำคัญโอ้ย
ก็อยู่จังแล้วก็อยู่
แอดมินข่อยวะ
รับโทษรับโทษ
เอาว่า
ฮะ
ว่าต่อบัตรให้แอดมินเลยเหรอ
จบแล้ว
ให้แอดมินเหรอเลือกตั้งเลือกตั้งเลือกตั้ง
โอ้ให้แอดมินรับหัวซ่ายังก็เบิดมือจะคลิปกันว่าข้าแต่ล่ำข้าแต่ล่ำอยู่
หลังวันที่14ก็คือกลับมาอยู่ตรงกันต่อมันบ่
จะคลิปลงซะก่อน
เออ
ตาถึงขังมากเลย
ป้าประกาศแยกทางครับลุงพลวันที่14ครับผม
ป้า
14 กุมภาพันธ์จะกลับมาพอกันไหม14 พฤษภากับตัวไฟตัวมัน
เอา14พฤษภาต่อไปต่อมัน
เพราะว่าลูกก็ลุงก็มักเบอร์นั่นป้าก็มักเบอร์นี่นะไปด้วยกันบ่ได้
ก็เลยต้องแยกทางกัน
เออคู่ขนาน ป้ามักคนรอ
โอ้
ลุงมักคนเฒ่า
ลุงมักผู้สาว
ฮะ
ผู้สาว
มักคนเฒ่าเออผู้สาวเนาะ
เอ้ยเจ้าก็ได้
ผู้งามผู้งามไม่ผู้สาว
เออผู้งามเออเจ้ามาคนรอลุงพักมาคนงามอ๋อก็เลยต้องแยกทางกัน
แม่น
วันที่14นี่เห็นปะ
ไปด้วยกันบ่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวบทสุดท้ายก็จะไปหากันคือเก่าเออ
แม่นอยู่บ่
เออคนงามคนรอเขาจะไปหากันคือเก่า
แม่นบ่
แมน
ให้เขาจะกลับไปหากันบ่ได้กันทั้งคืนผัวมันนั่นล่ะ
โอ้
เป็นเครื่องหมายอย่างเงี้ย
ไปตะวันเด้อ
เขาไม่ได้ทำอะไรนะ
ผมทำแค่นี้
แค่นี้
รักหน้าบ่
ดีนะครับ
ตรวจงานนะครับแถมบอกข่าวดีนะครับ14นี้นะครับ
ข่าวดีจังได
ข่าวดีสำหรับลุงหรือเปล่า
แยกทางกัน
บ่เป็นข่าวดีสำหรับป้า
ลุง ป้าประกาศแล้วว่าแยกทางกันกับลุงนะครับ
ข่าวดีของป้าหรือเปล่า
แยกทางกันลุงว่าปัญหาบ่มีอ่ะ ลุงปัญหาหลาย
เออวางไหนลุง
สอนให้
สรุปวะ หาประเด็นหาประเด็นพวกเจ้าสิเลิกอ่านพวกเจ้าสิแยกทางกันวันที่14นี่
อะ
พวกเจ้าสิแยกทางกันวันที่14
อ๋อ14เราแยกทางกันอยู่แล้ว
เออต่างคนต่างไปเห็นปะ
เขาก็ไปมุกข่อยก็อยู่สกลนี่แหล้วเนาะ
โอ้ต่างคนต่างไป
ค่ำนี่แหล้ว
ต้องคนตะโกนบ่
อาจารย์คนสกลเฮ้ย
อ้าวแม่นบ่
โอ้
ป้าเล่นมุกป่ะนี่
เออ <laughs> เจ้าสิเล่นหยังเจ้าสิเล่นหยัง
เป็นคนสกลเกิดอยู่สกลนี่บ่ แล้วพ่น
คนสกลโดยกำเนิด
ได้บ่
ครับเกิดอยู่นี่แหละวังเยี่ยมนี่
วังเยี่ยมนี่บ่วังเยี่ยมคนสกลนั่นเนาะ
พอเอาเชือกมามัดพี่น้องพอละมันสิบ่มีแนวมัดละอีพวก
ลุงบอกไม่ใช่เขย
กลายเป็นเคยมุกซื้อ
คนสกลแต่เป็นเคยมุก
ตอกเบี้ยวเลยเพื่อน
โอ้ยธรรมดาแล้วไทยสกุล
ตอกบิ้วเลย
ง่ายไปบ่ได้บ่
อันนี้ก็ห่างอีก
ทางมัดทางนู้นก็ตอกเลยเด้อนู้นก็เด้อ
ป้ายจะอยู่ข้างล่างนี่ไม่ใช่จะอยู่ข้างล่างหรือเปล่าอยู่ข้างล่าง
โอ้ยแน่นเป็นแน่นมา
แต่ป้ายผลิตภัณฑ์อยู่ข้างบน
ต่อไปแล้ว
เอาตอนนั้นพวกเรา ย้อนลงมาย้อนลงมาต่อๆกันรอดสองฟัง
เพราะมันเล็กมัน
เพื่อจังไดไฟมันก็สิสาดไปมาสองฟัง
ได้โชว์ ป้ายครับ
พูดน่ะผูกใส่ขาเต้นก็ได้ บ่ผูกใส่ขาเต้นกับต้นย่างพุ่นน่ะ
ปลอดไร
รอดูนะวันพรุ่งนี้นะ
เย็นนะครับ แล้วพี่ชิดแล้วครับกลับไหนครับแยกไปไหนครับ
ผมก็จะแบบเหมือนกันแหละครับผมวันที่14พฤษภานี้ก็จะลาแล้วลุงพลอีกอะ
ลาแล้วลุงพล
เออ กับลุงกับป้าเพิ่นแยกทางกันเด้
เขาก็ต้องล่า
เออเขาสิอยู่จังไดก็สิลาแล้วลุงพลนั่นเด้อ นะลุง
ลาแล้วที่อุดรนะครับ
เออไปอุดรเหมือนกันอ่ะ <laughs> ลาแล้วก็มาเขา
ใช้เทปติดด้วยหรือเปล่าพี่
ถามน้องเขาดิต้องใช้เทปติดบ่ละ ต้องใช้เทปติดบ่
เทปติดไหม
เอาเลขซีนมาติด
แท็กซีน แอดมินมีอยู่ปะล่ะ
ว่าเดี๋ยวผม
เดี๋ยวน้อง
พอติดตอนนี้มันจะหลอกครับมันหลอก
มือแข่งเขาเจ้าบ่ละ
ก่อนแข่ง ไอ้เอิ้นสิเด้อสิเด้อ ลุงของซอยมือเด้อสิเด้อ
สิเด้อหายครับ
นักกีฬาเรามีกี่
ใช่เสื้อ
15ก็เลย
เดี๋ยวเจ้าคือเอาสีเหลืองคือข่อย
เต็มหมดฮะ
เจ้าคือเอาสีเหลืองคือข่อย
มีปัญหาบ่
บัดหาแข่งกันบัดบ่พอกันในบาททีนี้
อย่าแล้วไม่ไล่บ่คือกัน
สีเหลืองคือน้องต้นอ้อ
มีเน็ตขวางอยู่
สีเหลืองคือน้องต้นอ้อ
นี่ขวาง
เอออันนั้นของน้องต้นอ้อสีเหลือง
นี่มาแล้วนะคะ ชุดซ้ำเพิ่นมันก็ลุ่งงาน
ไอชิดมีทีมดิเนี่ย
ฮะ
มีทีมดิ
ว้ายสองทีมบุแล้ว
โอ้ยส่งเข้าประกวดอ่ะ
ส่งเข้าประกวดสองทีมบุแล้ว
ทีมลุงกับทีมมัน
ป้า ข่อยสิเว้าหนึ่งสู่เจ้าฟัง เจ้าจะให้ข่อยเด้อ
หายแล้ว
บ่ข่อยสิเว้าสู่เจ้าฟัง
ไปยังคือบอกเรื่องนี้ฮะ
เสื้อข่อยเสื้อข่อยบ่ได้เป็นจังซี่เด้ เสื้อข่อยบ่ได้เป็นจังซี่ เสื้อข่อยมันสิเขียนว่าจำปาดงทีม A แล้วก็สนับสนุนข้างล่างเป็นช่องน้องต้นอ้อ
มันก็บ่คือกันอยู่แล้วล่ะ เฮ็ดคนละหม่อง คนละความคิด ความคิด
แล้วช่อง อันนี้ทีมลุงพลป้าแตนใช่ไหม
ไกตัดกิ่งไม้เอาลงในเด้อหน้ารถ
เสื้อสวยนะครับ สีเหลือง
โอ้ มีทีพีสกินด้วย เฮ้ย เดี๋ยว คือมีทีพีสกินข้างหน้าวะ
ขายของเจ้าของ
โอ้ ขายของพร้อม โอ้ แอบแฝง
หาเงินตัวนี้ลำบากลำบน
ลำบากลำบน
เออ หาเงินนำ
ว่างในกาแฟ 1,000 กล่องใส่ข่อยบ่
ฮะ กาแฟ 1,000 กล่องไปถามแอดมิน
ข่อยสิขายอะ
ฮะ
ข่อยสิขาย ข่อยสิเบิกค่าคอมก่อน
ขายให้หยัง
ขายไปเฮ็ดหลังคาเฮือนลูกสาวข่อย
สร้างว่าเลย แค่ขายอะเนาะ
เออ ให้ขายเห็นบ่
ให้ขายแล้ว
เออ โอเคนะ
เออ
เออ แล้วโปร 3 นี่
มันจะกำลัง
โปร 3 ก็ได้เห็นบ่
ฮะ
โปร 3 ก็ได้เห็นบ่
โปร 3 คือหยังวะ
เอ้า โปร 3 กล่อง 820 ตอนนี้
มีแล้วมันบ่
มันมีอยู่แล้ว
บอกเอานั่นล่ะ
เออ โอเค
เอาแต่กาแฟ แต่ว่ากาแฟสั่งใหม่กันยังบ่ทัน
ฮะ โอ้ อันนั้นของแท้ครับ เบอร์ 19 ครับผม
เอามาประชันกันครับ เอามาประชันกัน
เพื่อนเพื่อน เบอร์ 19 มันออกไปแล้วเมื่อกี้
เบอร์ 10
มันออกไปแล้ว เอามาโชว์หยังตอนนี้ครับ มันบ่มีประโยชน์ครับ
ขอเบอร์ข้างหน้านะพ่อ
อันที่เจ้าพิมพ์มา อันหมาเป่ารับเสื้อติ อันนี้บ่
เออ นี่หมาเป่ารับเสื้อ
อันนี้บ่หมาเป่ารับเสื้อ
เสื้อมาก่อนนะ
อันนี้เจ้าพิมพ์เข้ามา หมาเป่ารับเสื้อติ เบอร์นี้ครับผม FC
นะครับ แม่ออฟกกอก
อุ้ยมันคือเบอร์ 18 ว่ะ
ฮะ
โอ้
เอาอีหยังบาดนี่
8
โอ้
16 กับ 18
16 กับ 18
เป็นเลขคี่
เลขคู่ อุ้ย สวยนะคะนี่ เงยหน้าเนี่ยขาว
ฮะ
เออ เอา มาก้มเบิ่งแต่เสื้อเจ้าของแหม
บ่เงยหน้า
เออ บ่เงยหน้าแหม
นี่
โอ้
อ่ะ ยิ้มค่ะ
ข้างหน้าข้างหลัง โอ้ มีทีพีสกินด้วยนะครับผม
ทำตามคำสั่งอะไรว่าให้ยิ้มก็ยิ้มกันไปได้
<laughs>
มานอนสอนง่ายสอนง่าย
โอเคครับผมเนาะ
เปิดตัวเสื้อ
เปิดตัวเสื้อ แล้วก็ลุงป้า
เพื่อนใช่ปะ
จับฉลาก 16 18 นาฬิกาแล้วครับ
ฮะ 8 นาฬิกา
อ๋อ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ